ลงวันละรูปของแท้ล่าสุดทาง ไอ จี Account หลักของบุการีได้มาอัปเดตรูปภาพ Global Brand Ambassador คนสวย โดยรูปนี้น้องลิซ่ามาขายแหวนขายสร้อยค่ะแม่ ก่อนอื่นเลยขอชมเครื่องหน้าของน้องลิซ่าค่ะ แม้ว่าบนโลกนี้จะมีคนที่หน้าตาสวยมากมาย แต่ก็ต้องบอกว่าโครงหน้าน้องลิซ่าหน้าลงมาคอไล่ลงมาเนี่ยค่ะ มันเป็นโครงหน้าเครื่องหน้าคอไหล่ไหปลาร้าที่สัดส่วนเหมือนหลุดออกมาจากอนิเมะเลยว่าไหมเพื่อนๆ คือน้องลิซ่าเป็นผู้หญิงที่สง่าค่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผู้หญิงมีมาดน่าค้นหา ไม่น่าเบื่อ คอลเลกชันนี้ก็ยังคงเป็นของ บี ศูนย์ หนึ่ง อย่างก่อนหน้านี้พ่อบาบินก็ออกมาบอกว่าครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของบุการี บี ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าภาพเซตนี้จะสิ้นสุดตอนไหน ว่าทางโซเชียลมีเดีย Official อย่างเป็นทางการก็มีการอัปเดตทุกวันเลยละช่วงนี้ ภาพถัดมาค่ะก็จะเห็น detail ของแหวนและก็กำไลที่สวยมากๆ ด้านในของกำไลและก็แหวนจะประดับไปด้วยเพชร มีทั้งสี rose gold และก็สี white gold น้องลิซ่ากับ บี ศูนย์ หนึ่ง ของบุการีคือเท่สุดๆ โดยเฉพาะเวลาที่เป็นเครื่องประดับสีดำแอดว่ามันดูเท่วัยรุ่นใส่ได้ชายหญิงใส่ได้แบบยูนิเซ็กก็ได้นะคะ น้องลิซ่านี่เป็นสาวเท่ด้วย แอดก็ว่า บี ศูนย์ หนึ่ง เข้ากับน้องลิซ่าสุดๆเลย คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก มาอวยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากเพื่อนๆไป engage ที่ ไอ จี ของบุการีเป็น Official Account หลักกันเยอะๆนะคะ
Doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded?